สวัสดีครับ วันนี้นะครับร้านhomefilmนะครับ จะมาขอแนะนำเทคนิคการที่ว่าเวลาเราลอกฟิล์มนะครับ จากตัวหน้าจอนะฮะที่เราติดลงไปแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อีกครั้งนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ทางร้านนะครับทำเป็นประจำก็คือ ถ้าสมมุติเราติดไปแล้วนะครับ เกิดมีฟองอากาศหรือว่าเกิดมีฝุ่นด้านในนะครับ ก็จะแนะนำ ให้หานะครับมุมที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับ อย่างนี้นะฮะ อย่างเงี้ยมันจะเป็นมุมเหลี่ยมนะครับ ถ้าตรงเนี้ยมันจะเป็นมุมโค้งจะไม่แนะนำนะครับ จะดึงออกยากมาก แต่ถ้าเป็นมุมเหลี่ยมนี้นะครับ มันจะง่ายขึ้นมานิดนึงนะครับ วิธีนะครับก็ง่ายๆครับผม ใช้เล็บนะครับ ค่อยๆแซะตรงนี้ฮะ งัดขึ้นมาเบาๆนะครับ งัดให้เบาที่สุดนะ นะฮะ งัดเห็นไหมครับ พองัดเบาๆปุ๊บเนี่ยฮะ มันจะขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็ค่อยๆงัดเบาๆนะ นะฮะ เพราะถ้างัดแรงเดี๋ยวฟิล์มก็แตกนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้คือกำลังลอกขึ้นมาแล้วนะ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้คือหลุดแล้วนะครับ ก็ยังเป็นสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ ต่อไปเราก็ลองมาติดนะครับ แผ่นเดิมตัวนี้เลยนะ ก็เหมือนเดิมฮะ เรากะให้มันตรงๆนะครับ หรือเราเอาฟิล์ม อ่า โทษทีฮะ กะให้ตรงนะครับ หรือเราก็เอาพวกฝุ่นละอองนะครับ ในจอออก แล้วเราก็แปะลงไปตามเดิมครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยฮะ ฟึบ นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็กดลงไป บนหน้าจอเลยนะฮะ เนี่ยครับ จะไล่ฟองอากาศเอง นะครับ ไล่เองอัตโนมัตินะครับ บางคนกลัวว่า เอ๊ะ หัวมุมจะสนิทไหม นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะ ผมขอใช้กระดาษทิชชู่นิดนึงนะครับ เช็ด เพื่อความชัวร์ นะฮะ นี่ฮะ ปกติครับ ติดได้นะครับ เนียนปกติเลย นะฮะ เทคนิคคือให้ลอกเบาๆนะครับ ลอกเบาๆเลยนะครับ มือให้มือเราเบาที่สุด อย่าใจร้อนนะฮะ ถ้าใจร้อนปุ๊บ มันจะทำให้ ฟิล์มเสียได้นะครับ อันนี้ปกติเลยนะฮะ ใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีอะไรปกติเลยนะฮะ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทางร้านhomefilmนะครับ จะแนะนำลูกค้านะครับผม ขอบคุณมากครับ